การปล่อยวาง เป็นเรื่องที่ต้องฝึกเอา ไม่ใช่คิดเอาหรือว่าก็พากันพูดกันไปเอง <laughs> มันเป็นทักษะนะมันเป็นความสามารถของจิต ที่ไม่ใช่แค่ความรู้ฟังไปเป็นความรู้ความจำหรือว่าไปคิดเอาอย่างเงี้ยนะ ไอพีนี้ก็ขอย้ำ <laughs> กับเป้าหมายที่ทำคลิปนะที่ทำช่องเนี่ยให้เข้าใจว่าการทำช่องธรรมะของหลวงพ่อเนี่ยจะเป็นช่องที่ จะให้คนที่ไป คือนิพพานในชาตินี้ ชาตินี้ก็คือเดี๋ยวนี้แหละในทุกขณะนี่แหละ <laughs> ในทุกขณะ คือมันสามารถจะทำได้แต่ว่าคุณต้องเข้าใจก่อน คือจำเป็นต้องฟังไม่จำเป็นที่ต้องฟังแต่ว่าไอ้ฟังเนี่ยมันเป็นแค่ความรู้ มันเป็นแค่ความรู้กับความคิด หรือว่าจะไปพูดเอาว่าโอ้จะปล่อยวางเถอะหรือละวางเถอะเนี่ยอย่างพวกละต่างๆไอ้ก็ว่า ละสักกายทิฏฐิอย่างเงี้ยนะ คำว่าละสักกายทิฏฐิเนี่ยคือมันไปเห็น มันคุณจะต้องไปเห็นเหตุของสักกายทิฏฐิก่อน คือทุกอย่างเนี่ยมันจะเกิดมาไอ้หลายคนอาจจะเคยได้ยินไอ้ปฏิจจสมุปบาทนะอวิชชาปัจจยสังขารา คุณจะต้องเข้าใจตรงเนี้ยว่าอวิชชาปัจจยสังขาราเนี่ยมันเกิดขึ้นมาอย่างไง คือถ้าหากคุณไม่รู้เนี่ยคุณไม่รู้ว่ามันอะไรเกิดขึ้นเนี่ยไอ้รู้ของคุณเนี่ย คุณจะไม่เห็นคุณจะเห็นไม่ทันมันอ่ะ บางคนบอกว่ามันมี <laughs> ก็รู้อยู่เนี่ย แต่ว่ามันเป็นสติที่เห็นแค่ กลุ่มของมันอ่ะคือเป็นมันเป็นยังเป็นความคิดแต่มันเป็นกลุ่มของมันอยู่ ถ้าใครเคยฟังหลวงพ่อพูดถึงปฏิจจสมุปบาทนั้นอาจจะไปย้ำอีกทีหนึ่งนะในเรื่องของปฏิจจสมุปบาทว่า ท่านไม่ได้บอกว่าคุณไม่มีวิชานะว่าอวิชายะตะเววะอเสสะคือคุณจะต้อง ให้อวิชชาของคุณแตกออกมา เมื่อคุณเห็นเนี่ยคุณเห็นชั้นของอวิชชาว่าอวิชชามันมีอะไรบ้างมีสังขารเวทนาเจรูปเวทนาสัญญาสังขารมีขันธ์ห้าอะไรพวกนี้ ที่แบ่งคุณต้องเห็นสิ่งนี้ให้ทันอ่ะ คือมันต้องเป็นเรื่องที่ต้องฝึกเอาเหมือนกับนักกีฬาเลยอ่ะ <laughs> เหมือนนักกีฬาที่ไปฝึกทักษะการตีวอลเล่การวิ่งการอะไรต่างการยกน้ำหนักอะไรต่างๆต้องไปฝึกทักษะอ่ะมันเป็นทักษะอย่างนั้นเลย ผู้ที่มีทักษะอย่างนั้นเขาเรียกว่า สติปัญญาเรียกว่าเป็นโสดาบันที่ระดับ คือผู้ที่เป็นโสดาบันเนี่ยหรือว่าผู้ที่ขึ้นถึงโสดาบันคือคุณ มีสติพร้อมที่จะ ไปเห็นแล้ว คือมีสติอย่าง ต่อเนื่องอ่ะมันเป็นแล้วความหมายอ่ะตอนนี้เนี่ยที่พวกคุณ พวกเราเนี่ยฟังกันอยู่เนี่ยมันจะไปอยู่ในความคิดกับความจำฟังไปก็คิดไปจำไปเอาไปวิเคราะห์ไปเรื่อยนะตามความรู้ที่เรามีไว้ปล่อยวาง อย่าไม่เป็นไรไอ้นี่ไม่เป็นไรเนี่ยก็ไม่ใช่นะไม่เป็นไรเนี่ยมันเป็นเรื่องของวิภวตัณหานะ ที่ย้ำเรื่องของเป้าหมายเนี่ยเพราะว่าบางคนอาจจะฟังไปแล้วก็ไปคิดเอามีแต่ไม่ได้ฝึกปฏิบัติอะ พอไม่ได้ฝึกปฏิบัติแล้วคุณก็จะ คิดว่าคุณเข้าใจแล้วนะ จริงๆแล้วมันก็เข้าใจแหละแต่ว่ามันต้องทำ หลายคนบอกว่ามาฝึกเอาไม่ต้องไปทำบารมีอะไรหรอกที่หลวงพ่อว่ามานี่ไม่ทำเลย <laughs> ไม่ทานไม่ศีลไม่ทานโดยเฉพาะไม่ทานเนี่ย เมื่อคุณไม่ทานเนี่ยมันจะปฏิบัติเอาอย่างเดียวได้ไม่เดินจงกรมนั่งสมาธิเนี่ยโหไหนบอกว่าเดินจงกรมนั่งสมาธิพวกนี้ได้บุญเยอะกว่า ได้บุญได้กุศลเนี่ยเยอะกว่าการที่จะไปทานไป รักษาศีลอะไรอีก <laughs> มันก็ได้เยอะจริงๆแต่ว่ามันแห้งมากมันแห้งแล้งแห้งใจอ่ะมันแห้งมาก เมื่อมันไม่ชุ่มฉ่ำด้วยนะคุณก็จะทำไปได้สักพักหนึ่งคุณก็จะเบื่อหน่าย นะ เพราะฉะนั้นหลวงพ่อก็ยังมองอยู่ว่าเอ๊ะเราควรจะต้องให้มีการ สละมีการทาน ถ้าใครไม่สละไม่ทานเนี่ยมันจะ ไม่พ้นอ่ะ <coughs> มันจะไม่ออกมันจะไม่หลุด มันจะไม่เห็น เพราะจิตของคุณก็จะไปพะวงเรื่องว่าคุณจะเอาดีเอา หลุดพ้นให้ได้เนี่ยด้วยดี <laughs> มันไม่ใช่เรื่องหลุดพ้นด้วยดีด้วยความเป็นคนดี ส่วนใหญ่เราก็จะไปติดดีเราโดนสอนมาว่าเราต้องเป็นคนดีดีมันดีอยู่แล้วอ่ะดีเนี่ยมันแต่ว่าไอ้ความชั่วความดีเนี่ยมันไปส่งคุณไปได้ถึงแค่เชิงตะกอนแค่นั้นเอง ความชั่วความดีเนี่ยก็ไปอ่านสดุดีความดีตอนที่คุณตายจบแล้วจบเลย แล้วคุณก็ทำต่อไม่ได้เพราะร่างกายคุณไม่มีมาทำชั่วดีต่อได้อีกแล้วบุญกุศลเนี่ยมันเกิดอยู่ที่จิตใจของคุณมันจะไปส่งของคุณไปที่นรกสวรรค์ ถ้าคุณมาภาวนาเนี่ยมันจะส่งไปคุณถึงพรหม อันนี้ภาวนาเป็นแบบสมาธินะถ้าเป็นแบบวิปัสสนาเนี่ยมันถึงจะออกจากสังสารวัฏ เพราะฉะนั้นคนที่จะปฏิบัติธรรมได้เนี่ย มันจะต้องเป็นคนที่พอ รู้ว่ามันมีภัยอ่ะ มันมีทุกข์อ่ะ เห็นทุกข์เราเห็นธรรมอะไรประมาณอย่างนั้นอ่ะ แต่ว่ามันไม่จำเป็นจะต้องทุกข์แล้วค่อยมาปฏิบัตินะแต่ว่าคุณต้องเข้าใจก่อนว่า คุณทุกข์ไหมตอนนี้คุณยังอยู่แต่ว่าโอ้ยยังอยู่สบายมันทุกข์สุขมันเรื่องธรรมดา ถ้าอย่างนั้นแล้วคุณก็ไม่จำเป็นที่ต้องปฏิบัติอะไรคุณก็อยู่ไปคุณก็ออกจากสังสารวัฏไม่มันไม่ได้ก็ไม่เป็นไรเพราะว่าใครๆก็ออกไม่ได้แหละถ้าหากว่าคุณยังติด กามคุณทั้งหลายอย่างเช่นตาหูจมูกลิ้นคุณยังชอบที่จะสุขทุกข์อยู่เนี่ยมัน สุขทุกข์ทางร่างกายหรือว่าสุขทุกข์ทางจิตใจกันแล้วแต่ว่าจะไปชอบทำสมาธิให้เกิดความสุขเป็นบุญเป็นอะไร อันนี้มันก็เป็นความดี แต่ว่าคุณไม่พ้นในสังสารวัฏนี้ ไม่พ้นไม่ออกมาไม่ได้ อย่างนี้นะคือตัวการปล่อยวางการปล่อยวางการละวางมันต้องฝึกเอา ละวางฝึกยังไง ไอเหตุที่มันเกิดขึ้นน่ะคืออวิชชาปัจจยาสังขารา คือถ้าเราไม่รู้มันเกิดมันเป็นความคิดคุณต้องเห็นความคิดเนี่ยคุณต้องทิ้งความคิดเนี่ยคุณต้องปล่อยวางความคิดเพราะอะไรเพราะว่าไอ้ที่คุณทุกข์ทั้งหมดเนี่ยมันเกิดจากความคิดนี่แหละ การปล่อยวางความคิดคือละความคิดคือคุณเห็นความคิดนะ ไม่ใช่ไปทิ้งมันมันทิ้งมันไม่ได้เพราะว่ามันเป็นจิต ของคุณนะมันเกิดขึ้นมา คือ มันไม่ได้ไปทิ้งมันนะ ในการที่คุณจะเห็นแจ้งก็แล้วอวิชชายตเววะอเสสะ คือมันคุณต้องไปเห็นการทำงานของจิต นั่นน่ะคือว่าละจากไหนวิธีฝึกละเนี่ยนะก็คือการทำความรู้สึกที่กายเนี่ย เพราะอะไรเพราะว่าจิตเนี่ยมันจะไปอยู่สี่ที่รูปเวทนาสัญญาสังขาร ไอ้ตัววิญญาณหรือว่าตัวจิตเนี่ยมันไปอยู่ในอาศัยรูปอาศัยเวทนาสัญญาสังขารเนี่ย รูปเนี่ยมันจะไม่เหมือนชาวบ้านเขาตรงที่ว่ามันเป็น คือมันรู้สึกอยู่ตรงไหนเนี่ยไอ้กายเนี่ยมันรู้สึกตรงไหนมันอยู่ตรงนั้น มันไม่เหมือนกับจิต จิตเนี่ยมันจะไป พอเหมือนตาเห็นเนี่ยมันจะต้องไปปรุงอยู่ที่จิตก่อน มันต้องไปปรุงที่จิตมันจะเป็นมโนสังขารพอตาเห็นปุ๊บมันส่งสัญญาณที่จิตคุณไปปรุงที่จิต แล้วมันก็จะไปเป็นคุณอยู่ที่จิตเนี่ยเพราะว่า ตาเนี่ยมันไม่สามารถที่จะบอกว่าแสงอันนี้มันเป็นนั้น มันจะเป็นอันนั้นนี้มันเห็นแต่แสงแล้วก็เห็นเป็นสีนั้นสีนี้ หรือว่าเห็นเป็นวัตถุนั้นวัตถุนี้แล้วก็คุณต้องไปปรุงเอาที่ไปปรุงที่จิตเท่านั้นเลย มันถึงว่าคนที่ ต้องเห็นทุกข์แล้วก็เข้าใจของ <laughs> ไม่ใช่แค่มันเป็นแค่ความรู้ความคิดมันเป็นอินทรีย์ห้า เราไม่อยากจะใช้ภาษาบาลีเท่าไหร่แต่ว่า ท่านบัญญัติไว้อย่างนั้นมันมีคำจำกัดความในภาษาไทยมันค่อนข้างจะหายาก อันนี้ก็ลองเปิดประเด็นขึ้นมาว่า ให้มันมีแต่ภาษาไทยดูซิว่าพวกเราจะเข้าใจได้แค่ไหน <laughs> การปล่อยวางเนี่ยมันต้องฝึกเอานะฝึก ก็คือการเอาความรู้สึกไปที่กายเนี่ยเพราะจิตของเรามันจะไปแค่รูปเวทนาสัญญาสังขาร ไอ้รูปของเราเนี่ยก็คือกายของเรานี่แหละกายของเราเนี่ยมันไม่รู้สึกเย็นร้อนอ่อนแข็งเนี่ยเรารู้แค่เย็นร้อนอ่อนแข็งเมื่อเราที่เรารู้เย็นร้อนอ่อนแข็งเนี่ยมันจะออกมาจากความคิด ถึงแม้ว่าแต่ขณะหนึ่งก็ขณะหนึ่งนั่นแหละแต่มันเกิดดับเกิดดับเกิดดับตลอดเวลามันเกิดดับก็ช่างมันเราก็เอาฝึกกันมา ฝึกให้มันมาเกิดที่กายแล้วมันจะไปไปมามาก็เรียกว่ามันเป็น จิระปริมุนติพุดัมปีหรือว่าถ้าเป็นวิชาจรณะจรณะมันเป็นการจรไปจรมาไอ้ที่อยู่ตรงกลางนั่นแหละที่มันไปมันไม่ไปสุด ฝั่งได้ฝั่งหนึ่งอ่ะที่บอกว่าอัตตากิลมัฏฐานุโยโกคือคุณไม่ได้มาอยู่เป็นอัตตาของคุณหรือไม่คุณไม่เพลินไปกับกาม คือถ้าคุณเพลินไปกับกามกลับมาอยู่ในกายเนี่ยมันจะเป็นส่วนสุดทั้งสองฝั่ง คุณต้องให้มันไปกลับไปกลับมาเรียกว่าไอ้สัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปโปสัมมาวาจาน่ะคือมรรคแปด ไอ้ตัวสัมมาเนี่ยคือตัวที่มันเกิดอยู่กลาง กลางระหว่างไอ้เพ่ง ไอ้มีเพียรนะเพียรกับเพลินเพลินกับเพียรน่ะรู้กับหลงน่ะนะ คืออยากจะให้พวกเราได้เข้าใจสิ่งนี้ก่อนนะว่าขอย้ำเป้าหมายตรงนี้เพื่อจะให้ ได้เข้าใจว่าสิ่งที่หลวงพ่อเล่าให้ฟังทั้งหมดเนี่ย ปัญญาที่เล่ามาเป็นตุเป็นตะว่าโพชฌงค์เจ็ดอย่างนั้นบารมี10อย่างนี้ไอ้ อะไรยี่มรรคมีองค์แปดอันนั้นมันเป็นปัญญาของพระพุทธเจ้ามันเป็นเปรียบเหมือนแค่พ่วงแพ เป็นแค่เครื่องมือนะ คนเนี่ยจะไปยึดติดเอาอันเนี้ยไอ้ปัญญาของพระพุทธเจ้าอย่างนั้นเอามาเถียงกันอยู่ทุกวันเนี้ยก็เพราะเอาปัญญาพระพุทธเจ้าเนี่ยมาเถียงกันบางคนไม่ เอาปัญญาพระพุทธเจ้ามา ปรุงแต่งเป็นความคิดขึ้นมาเป็นของตนเองแล้วเป็นความรู้ของตนเองแล้วก็มาพูดนะ มันดีไหมมันก็ดีเป็นการนำเอาความรู้พระพุทธเจ้าว่าบางคนก็อาจจะเห็นในหลายแง่หลายมุมได้ แต่ว่าเมื่อไหร่ถ้าคุณไม่ฝึกเอาเนี่ยยังไงก็ ยากที่คุณจะไปปลดปล่อยวางได้อย่างแท้จริงเนี่ย มันไม่ได้ปล่อยวางแบบ แล้วปล่อยแล้วมันทิ้งไปเลยนะไม่ใช่ มันปล่อยแล้วก็เห็นอยู่ ปล่อยแล้วก็เห็นอยู่เหมือนเดิมมาแหละแต่ว่าไม่สนใจอ่ะมันเป็นการปล่อยวางแบบ วิราคะ วิราคะมันจะมีขั้นตอนของมันคือ ปัญญาทั้งหมดที่พระพุทธเจ้าเล่ามาเนี่ยมันเป็นเรื่องของ คุณต้องเห็น ตามจริงก่อนไม่ได้เห็นแบบคิดเอาอ่ะคุณต้องเห็นจิตมันทำงานตามจริงพอเห็นแล้วคุณจะ เบื่อหน่ายเบื่อหน่ายไม่ใช่เบื่อแบบว่าโอ้อันนี้มันไม่ดีไม่เอาทิ้งมันเบื่อไม่เอาไม่ใช่เบื่อไม่เอาคือเบื่อมันคือมันเต็มคือมันล้นนะมันโอ้เห็นแล้วมันเป็นเรื่องธรรมดาแล้วเนี่ยก็เรียกว่านิพพิทา ไม่ใช่เบื่อแบบอยากเอาไปทิ้งหรือไม่เอาอย่างนั้นไม่ใช่เบื่อคือโอ้รู้มันโอ้มันเป็นของมันอย่างนั้นเป็นของมันอย่างนั้นมันเป็นเช่นนั้นเองไงผมหมายกันนะ แล้วคุณก็จะไม่สนใจมันโผล่ขึ้นมาปุ๊บมันก็จะไม่สนใจ ก็วิราคะ แล้วก็วิมุตติ คือ คุณก็จะเห็นแจ้งของการเกิดของมันมัตตะของมันนะมุตตมังใช่ไหมถ้าเป็น เริ่มมาแรกๆก็เรียกว่าคารมุตตมังเนี่ยนะมังคารุมุตตมังอย่างที่ว่าไอ้เป็น มงคล38ประการที่เคยเล่าไว้ อันนี้ คือเป้าหมายหรือว่าจุดยอดของการปฏิบัติหรือว่าจอมแหเนี่ยก็คือการปล่อยวางเนี่ย ซึ่งมันต้องฝึกเอานะไอ้ที่เล่าพูดมาเนี่ยมันเป็น แค่ความรู้เป็นแค่ความเข้าใจ เมื่อไหร่ที่คุณฝึกเอาทำความรู้สึกทางกายบ่อยๆบ่อยๆบ่อยๆคุณจะเห็นมันว่าโอ้ มันทิ้งอย่างนี้นี่เองเนี่ยมันไม่จำเป็นจะต้องว่าเจอคนที่มาบวชทำนะแต่ว่าถ้าคนไม่บวชเนี่ยมันก็จะทำก็เรียกว่ามันจะให้มันบริสุทธิ์ มันได้ยากแต่ว่ามันช่วยในการผ่อนคลายทุกข์นี้ได้ คนทุกคนน่ะที่เห็นสังสารวัฏเราเห็นว่าไอ้เกิดว่ามันทุกข์เนี่ยโดยเฉพาะ ผู้หญิงเนี่ยจะมักจะเข้าวัดเพราะว่าเขาทุกข์ทางกายด้วยธรรมชาติของเขาที่เกิดขึ้นมาแล้วเขามีประจำเดือนเขาต้องเจ็บท้องประจำเดือนเขาทุกเดือนเขามีทุกข์เขาถึงจะเห็นว่าผู้หญิงเนี่ยเข้าวัดมากแต่ผู้ชาย จะน้อย เพราะผู้ชายเขาจะไม่ได้ทุกข์เลยเพราะนี้จะเป็นราคะจริต ผู้หญิงเราจะเป็นโทสะจริตซะส่วนใหญ่นะก็จะเห็นทุกข์เป็นประจำก็เลยจะเข้าวัดเยอะกว่า อันนี้เป็นเรื่องของจิตวิทยาทั่วไป แต่ว่าจากคุณจะเป็นผู้ชายผู้หญิงอะไรแล้วแต่ ถ้าคุณอยากจะออกจากทุกข์หรือว่าอยากจะพ้นทุกข์ ต้องฝึกเอาฟัง ให้เข้าใจแล้วก็ฝึกเอา ถึงไม่เข้าใจก็ลองไปฝึกแล้วคุณจะเข้าใจ ต้องทำไปสักระยะหนึ่งเพราะคนบางทีก็ มีความรู้เยอะไปฟังโน้นฟังนี้มาเยอะแล้วก็สงสัยไปเรื่อยก็ทำบ้างไม่ทำบ้างนะอันนี้ก็จะมีปัญหาแต่เมื่อไหร่ที่คุณเข้าไปหรือว่าคุณทำไปแล้วจนสติของคุณตั้งมั่นพอสมควรแล้วเนี่ย คุณจะเห็นว่าไอ้ปัญญาที่คุณเรียนมาทั้งหมดเนี่ยมันจะมาช่วยคุณในการทำปัญญาวิมุตติ ตอนแรกเนี่ยมันจะมาเป็นตัวขัดขวางของเราทั้งหมดเลยแหละเนี่ยอย่างเราก็เนี่ยก็ศึกษามาเยอะนะ พอศึกษามาเยอะมันจะมาขัดขวางตอนที่เราเริ่มต้นเนี่ยเมื่อไหร่ที่เราทะลุความต้นเข้าไปแล้วไปอยู่ตรงกลางที่เราจะต้องการความละเอียดเนี่ยไอ้พวกปัญญาพวกนี้จะกลับมาช่วยเรา จะกลับมาเป็นปัญญาวิมุตติโอ้อันนี้มันจะเป็นมันจะทิ้งมันจะวางมันจะทิ้งมันจะวางพอเห็นปุ๊บมันจะทิ้งมันจะวางมันจะทิ้งมันจะวางมันจะละมันจะวางเนี่ย อันเนี้ยปัญญาเนี่ยมาช่วยได้เยอะในตอนที่มันข้ามพ้นไอ้ จุดแรกมาแล้วนะถ้ามันยังไม่ข้ามพ้นจุดแรกเนี่ยมันจะมีปัญหามากไอ้พวกปัญญาไอ้พวกที่ ความรู้ทั้งหลายเนี่ยจะมาขัดขวางช่วงแรกๆเนี่ยแต่ว่าถ้าหากว่าเราผ่านขั้นต้นไปแล้วเนี่ยการฝึกเนี่ยจะง่ายขึ้นมาก